ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวรบกวนทุกคนช่วย เปิดหน้ากล้องนะครับอาจารย์ขอ บันทึก เอาละครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราน่าจะใช้เวลาในการเรียนออนไลน์ที่บันทึกไปด้วยเนี่ยประมาณสัก20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เกินไปกว่านั้นนี่เดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็น คลิปวิดีโอให้เราดูตามอัธยาศัยนะ ก็คือหมายความว่า ไม่ต้องดูพร้อมกันก็ได้นะครับส่วนที่เหลือนะแต่ว่า นะในส่วนแรกเนี่ยก็คือเอาเป็นแบบ นะเรียนพร้อมๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกคนเห็นเป็นสไลด์ที่อาจารย์ฉายอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมชัยสิทธิ์ เป็นภาพสไลด์หรือเปล่าลูก
ครับเห็นครับ
เห็นครับ
เป็นภาพสไลด์เนาะโอเคทางนั้นอาจารย์เริ่มเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา <coughs> โอเคครับ ในเนื้อหาของวิชาเราเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็จะเหลือเรื่องที่เราจะเรียนอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องการจัดเรียงข้อมูล นะครับ ซึ่งจัดเรียงข้อมูลเนี่ยเดี๋ยว สำหรับการเรียนครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียนการจัดเรียงข้อมูล3วิธีนะครับ มันก็จะมีประมาณ 5-6 วิธีนะครับเดี๋ยวอีก วิธีที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคลิปอย่างที่บอกนะครับ เสร็จจากเรื่องการเรียงข้อมูลเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะครับซึ่งอันนั้นเนื้อหามีนิดเดียวนะครับ เรามาดูเรื่องการเรียงข้อมูลก่อนนะครับ เรื่องการเรียงข้อมูลเนี่ยนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับก็คือเวลาเรามีข้อมูลเยอะๆสมมุติเป็นชื่อคนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์คะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ มันเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถที่จะ เวลาเราจะเอามาใช้เราสามารถที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลตรงนั้นได้ง่ายเนี่ยนะครับวิธีการหนึ่งก็คือต้องเอาข้อมูลพวกนี้มาเรียง ถ้าเผื่อเป็นชื่อเป็นข้อความเราก็อาจจะเรียงข้อมูลตามรหัส ตามตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกภาษาอังกฤษก็ A ถึง Z มีเป็นต้นนะครับหรือจะเรียงจากมากมาหาน้อยก็ได้นะ เรียงฮอนกฮูกไล่ลงมาจนถึงกอไก่ก็ได้ นะครับ ซึ่งเมื่อเรียงข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราจะค้นหาชื่อใครเนี่ยจะค้นหาได้ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเรียงมันค้นง่ายนะครับ หรือถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับสมมุติเป็นพวกคะแนนเป็นเงินเดือนเป็นยอดขายพวกนี้ นะเราก็สามารถที่จะเรียงจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยก็ได้นะครับ วิธีการเรียงข้อมูลเนี่ยนะครับ นะฟังดูมันก็ เวลาให้พวกเราอธิบายเนี่ยว่าเรามีวิธีการเรียงข้อมูลได้ยังไงที่จะเรียงให้มันได้จากน้อยไปหามากมากไปหาน้อยเนี่ยนะครับ บางทีพวกเราก็นึกไม่ออกนะว่าเรียงยังไงแต่ว่า เอาตัวเลขมาแล้วให้เราเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ยเราก็เรียงได้นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีการนะครับ นะที่ฝรั่งเนี่ยนะครับเขาก็เรียบเรียงมาเป็นขั้นตอนว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเรียงข้อมูลเนี่ยมันก็มีเทคนิคต่างๆนะครับหลายวิธีแต่ละวิธีก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่มันแตกต่างกันไปนะครับ อ่ะลองมาดูวิธีแรกนะครับ สมมติเรามีตัวเลขนะครับนะอย่างตัวอย่างที่อาจารย์ให้อยู่เนี่ยมีตัวเลขทั้งหมด7ตัวนะจริงๆในความเป็นจริงมันอาจจะมีตัวเลขเป็นหมื่นเป็นแสนตัวก็ได้ นะหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลอาจจะเป็นชื่อคนก็ได้นะชื่อคนสมชายสมปองมานะวิชาญมาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียงได้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะถ้าเป็นข้อความเราก็จะเรียงตามตัวอักษร นะถ้าเป็นตัวเลขนะครับก็เรียงตามค่าของมันนี่แหละนะครับ วิธีแรกนะครับการเรียงข้อมูล โดยวิธีการที่เรียกว่า insertion sort นะครับ sort เนี่ยแปลว่าเรียงนะฮะ sorting ก็คือการเรียง เรียงที่ว่านี้ก็คือเรียงข้อมูลนั่นเองนะครับ insertion sort เนี่ย คำว่า insertion เนี่ยมันมาจากคำว่า insert นะครับ insert แปลว่า มีใครทราบบ้าง insert แปลว่าอะไรทราบไหมลูก รู้ไหม insert ข้อมูลคือทำอะไรครับ
นำข้อมูลเข้ามาเหรอคะ
Insert คือการแทรกนะลูก เพราะฉะนั้น insertion เนี่ยก็คือการแทรกการเรียงข้อมูลด้วยวิธีการแทรกอ่ะทำยังไงเดี๋ยวลองดูเลยนะสมมุติเรามีตัวเลข5 2 8 4 3 10 6อันนี้คือยังไม่เรียง นะ เวลาเราจะเรียงข้อมูลโดยวิธีการแทรกโดยเทคนิคการแทรกเนี่ยทำยังไงเราดูนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเลข5นะครับเราก็จะเอาเลข5สมมติไอตัว กรอบตารางที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคือตัวที่เป็นผลลัพธ์นะครับอาจารย์กำลังจะเอาตัวเลขที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยนะครับ นะจัดลงมาให้เป็นตัวเลขที่เรียง นะมาไว้ในตารางข้างล่าง วิธีการก็คือตัวเลขตัวแรกเนี่ยนะครับ เอาลงมาใส่ในช่องแรกก่อน นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลข5ลงมาเนาะ ตัวต่อไปคือเลข2นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าผลลัพธ์เรามีเลข5อยู่แล้วเนี่ยเลข2เนี่ยเวลาเราจะเอามาใส่ข้างล่าง นะถ้าเราต้องการเป็นให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก ก็แสดงว่าเลข2นี่มันต้องมาอยู่หน้าเลข5ถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นมันก็เวลาใส่มันก็จะใส่เข้ามาอย่างนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเทคนิควิธีการเรียงข้อมูลแบบ insertion sort ก็คือจะเอา ข้อมูลที่มีอยู่ทีละตัวนะครับแทรกลงมาในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะครับอย่างเลข2เนี่ยมันควรจะอยู่เลข5เพราะฉะนั้นอยู่ก่อนเลข5เพราะฉะนั้นก็จะเอาแทรกมาไว้ก่อนเลข5ผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวต่อไปเลข8นะครับโดยเทคนิคของ insertion sort มันน่าจะลงช่องไหนครับ มีใครช่วยตอบบ้าง เลข8 น่าจะอยู่ตรงไหน
หลังห้าครับ
หลังเลข5ถูกต้องขอบคุณมากลูก นะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมาลงที่ตำแหน่งนี้ ถูกไหม อ้าวเลข4ควรจะลงตรงไหนลูก
หลังสองครับ
เยี่ยมมากขอบคุณครับ เห็นไหม เลข3ง่ายๆหลังเลข2เยี่ยมมากเลข10ครับ
หลังสอง เลข10หลังแปดครับ
เยี่ยมขอบคุณครับเลข6ครับ
หลังห้าครับ
โอเคง่ายไหมวิธีนี้
ง่ายครับอาจารย์
<laughs> เนาะ พอเวลาให้เราถ้าเราให้คนไทยอธิบายเนี่ยว่า เรามีตัวเลขอย่างเงี้ย คุณช่วยเรียงคุณช่วยอธิบายหน่อยว่าคุณจะเรียงข้อมูลพวกนี้ไงโอ้เราอธิบายไม่ถูกครับ
คนเรียนเลย
เราอธิบายไม่ถูกแต่ให้เราเรียงอะเราเรียงได้ ฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีการเรียนรู้หรือวิธีการถ่ายทอดความรู้ให้คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยก็คือเขาจะเขียนเรียบเรียงออกมาลูกว่า เวลาเราจะเรียงข้อมูลเนี่ยเราจะทำยังไง มันจะต้องมีเทคนิคต่างๆเอาคุณต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคุณก็จะได้ข้อมูลเรียงแบบนี้ เนี่ยครับสิ่งลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยคนไทยยังขาดอยู่คือการเรียบเรียงเขียนให้มันเป็นระบบเขียนให้มันเป็นขั้นตอน อาจารย์ถึงชอบยกตัวอย่างอยู่เสมอว่า ทำไมไอ้ไก่ทอดหาดใหญ่ของคนไทยเนี่ยมันอร่อยอร่อยนะแต่ทำไมมันไม่สามารถไปขายทั่วโลกได้เหมือน KFC เนี่ยนะครับ นะเพราะว่า KFC เนี่ยนะครับ เขาเป็นไงครับเขาก็มีวิธีการเขียนเรียบเรียงวิธีการปรุงวิธีการทอดวิธีการหมักวิธีอะไรมันเป็น step ขั้นตอนที่ ใครก็ตามมาปฏิบัติตามเนี้ยก็จะได้ไก่ที่มันมีรสชาติแบบนี้แต่ของเราเนี่ย เราทำอร่อยอ่ะแต่เราไม่มีการเขียนไม่มีการเรียบเรียงไงว่ามันทำยังไงเนี่ยอันนี้ครับสำคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้น นะเราเรียนรู้อย่างเงี้ยก็ฝึกไว้นิดนึงก็ดีเก็บไว้เป็นไอเดียเป็นความคิดของเราว่าต่อไป เราไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสมมุติว่าเราได้ ทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยเราควรจะมีการเรียบเรียงจดบันทึกสักนิดนึงว่ากว่าเราจะได้มาเป็นผลลัพธ์แบบนี้เราทำยังไงบ้าง1 2 3 4นะครับอันนี้มันเป็นองค์ความรู้ครับ ที่เราสามารถเอาไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ นะครับคนไทยจะขาดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ถูกฝึกให้เป็นนักจดให้เป็นนักเรียบเรียงเนาะ อ่ะโอเค insertion sort ง่ายๆนะครับ จบไปแล้วหนึ่งวิธี เพราะนั้นอันนี้อาจารย์ก็สรุปให้ดูเมื่อกี้นะครับตามที่อธิบายนะครับจาก5 2 8 4 3 10 6เนี่ยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราพิจารณาที่ตัวแรกนะครับก็จะเอาหย่อนไปไว้ที่ผลลัพธ์แบบนี้ ตัวที่2นะครับเลข2เห็นไหมมันก็จะเอา2แทรกเข้ามานะตัวที่3มันก็จะเป็นอย่างนี้ตัวที่4นะครับก็เลข4แทรกเข้าไป นะครับเอาเลข3แทรกเข้าไปเอาเลข10ไปต่อท้ายนะครับแล้วก็เลข6ก็แทรกไป นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ นะถ้าเผื่อ เวลาเราจะเขียนแสดงขั้นตอนวิธีการเราก็อาจจะเขียนแสดงขั้นตอนออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับว่าแต่ละ step เนี่ยนะครับตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันถูก insert หรือมันถูกวางในลักษณะไหนนะครับ ถ้าออกข้อสอบอาจารย์ก็จะออกประมาณว่าให้เราเขียนแสดงขั้นตอนวิธีการแบบนี้ลูก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2นะเดี๋ยวก่อนไปวิธีที่2มีใครสงสัยเรื่อง การเรียงข้อมูลแบบ insertion sort มีไหมลูก มีใครยังไม่เข้าใจตรงไหนไหมอยากให้อาจารย์อธิบายตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีคนถามถือว่าไม่มีนะ อาจารย์ไปวิธีที่2เลยนะครับ วิธีที่2ครับก็คือวิธี selection sort นะ selection select แปลว่าอะไรครับ select
เลือก เลือกครับเลือก
เลือกนึกว่าจะมีใครตอบว่าปลากระป๋องยี่ห้อหนึ่ง นะ
มันคือตัวเลือกใช่ไหมครับอาจารย์
อะไรนะ
Selection sort ครับ sort คือตัวเลือกใช่ไหม
selection sort คือการเรียงลูก
ครับ
sort ไม่ใช่แบบ ซอสไม่ใช่ที่เหยาะ
อ๋อไม่ใช่แม็กกี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ซอสคือเรียง ซอสคือเรียงนะลูก เพราะอันนี้คือ
สิริศักดิ์เอา
แล้วมันเข้ากันเลย select ก็เป็นปลากระป๋องซอสก็เป็นไอ้ที่เหยาะใช่ไหม อ่ะ
อ๋อครับ
selection sort คือ sort นี่คือเรียงนะก็คือการเรียงข้อมูลโดยวิธีการเลือก เลือกเนี่ยถามว่าเลือกยังไงวิธีนี้ก็ง่ายลูก นะก็คือจากข้อมูลที่เรามีอยู่ที่มันยังไม่เรียงเนี่ยเนาะ นะ ก่อนที่เราคือถ้าเป็นวิธีเมื่อกี้มันจะดึงข้อมูลไปทีละตัวทีละตัวจากหน้าสุดไปถึงหลังสุดแต่ถ้าเป็นวิธี selection sort
อันนี้คือดึงน้อย สุดไปหามากสุด
ถูกต้องลูกก็คือต้องเลือกก่อนไงฮะ มันต้องเลือกก่อนแบบเมื่อกี้นี่คือหยิบมาทีละตัวแบบไม่เลือกเพียงแต่ว่าหยิบมาแล้วก็เอาไปแทรกถูกไหมครับแต่คราวนี้
ไม่เลือกเลย
เลือกก่อนเราก็หยิบ ก็คือในบรรดาตัวเลขที่เรามีเนี่ยดูก่อนว่าตัวไหนที่มันมีค่าน้อยที่สุดอ๋อเจอเลข2
สอง
เพราะฉะนั้นก็ เลือกก่อนใช่ไหมเลือกตัวที่น้อยที่สุด
สอง
เราก็เอาตัวที่น้อยที่สุดเนี่ยใส่ลงไป
สาม
เห็นไหมเสร็จแล้วก็เลือกตัวต่อไปที่เหลืออยู่ที่มันน้อยที่สุดที่เหลืออยู่เนาะก็คือเลข3ก็หยิบลงไป เลือกตัวต่อไปที่น้อยที่สุดก็คือเลข4เห็นไหมครับเลือกตัวต่อไปที่น้อยที่สุดก็คือเลข5เลือกตัวต่อไปที่น้อยที่สุดก็คือเลข6เลือกตัวต่อไปที่น้อยที่สุดก็คือเลข8เลือกตัวต่อไปที่น้อยที่สุดก็คือเลข10พอเข้าใจวิธีไหม
เข้าใจครับ
ง่ายอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
ฝรั่งนี่มันเก่งนะอาจารย์ว่ามันช่างคิดนะ คือพอมีคนหนึ่งคิดวิธีหนึ่งมาเขาก็ มันก็จะมีคนอื่นไปคิดวิธีอื่นมาอีก แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าวิธีไหนมันดีกว่านะครับ โอเคครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดมาถึง selection sort นะว่า selection sort เนี่ยก็คือเลือกก่อน เลือกตัวที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ยนะครับใส่ลงมาทีละตัวทีละตัว นะในทำนองเดียวกันนะถ้าเราต้องการเรียงจากมากมาหาน้อย มันก็จะเป็นการเลือกตัวที่มีค่ามากที่สุดก่อนแล้วก็ใส่ลงมาเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นมันประยุกต์เป็นเรียงจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยก็ได้นะครับ มาดูวิธีที่3ครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนสรุป selection sort ให้ดูนะครับselection sort ก็เป็นอย่างนี้ เลือกตัวที่มีค่าน้อยที่สุดก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาใส่ลงมาเลือกตัวต่อไปที่มีค่าน้อยแล้วก็ใส่ลงมานะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์สไลด์เนี้ยลงไปในกลุ่มด้วยนะครับนะเผื่อใครจะไปคลิกดู แอนิเมชันของมันนะครับ นะแต่ว่าที่จริงเราก็อัดคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาดู Bubble sort วิธีที่3นะ Bubble sort นะ Bubble นี่มันจริงๆมันแปลว่าฟองสบู่นะไอ้วิธีนี้อาจารย์ก็พยายามมองดูว่ามันเป็น Bubble แบบไหนนะครับ นะก็นึกไม่ออกเหมือนกันไม่รู้เขาจินตนาการไงเขาเรียกว่า Bubble sort นะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน นะครับ วิธี Bubble sort หรือวิธีการเรียงแบบ Bubble เนี่ย มันจะใช้วิธีการก็คือ จะเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ติดกันนะลูก อันนี้ตัวเลขชุดเดิมมาแหละ5 2 8 4 3 16นะครับ เวลาเราจะเรียง5 2 8 4 3 16เนี่ยให้สุดท้ายแล้วถ้าเรียงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นบรรทัดล่างสุดก็คือ2 3 4 5 6 8 10นะ อันเนี้ยแสดงวิธีการว่า จากตรงเนี้ย มันทำยังไงถึงได้ข้อมูลที่มันเรียงเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ อ่ะเราลองมาดูทีละขั้นนะครับ วิธี Bubble sort เนี่ย นะลองดูจากบรรทัดบนสุดก่อนนะครับ เขาจะดูตัวเลขที่อยู่ติดกันทีละคู่นะครับจากซ้ายไปขวานะครับ ยกตัวอย่างคู่แรกที่เขาจะดูก็คือ5กับ2เห็นไหม5กับ2เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ย ก็ถือว่ามันอยู่ไม่ถูกที่ถูกไหมครับ ถ้าถูกต้องเลข2มันต้องอยู่ซ้ายเลข5มันต้องอยู่ขวา โอเคนะ เพราะนั้นเขาจะเปรียบเทียบไปทีละคู่ครับเพราะฉะนั้นคู่แรก5กับ2ก็จะถูกสลับเป็น2 5เห็นไหม พอสลับเสร็จนะครับสลับเสร็จจะดูคู่ต่อไปนะครับก็คือก็ขยับไปทีแรกดูคู่นี้สลับแล้ว ก็ดูคู่ต่อไปเห็นไหมคราวนี้ก็คือดูตัวที่2กับตัวที่3ก็คือ5กับ8 5กับ8นี่ต้องสลับไหม ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
ถูกต้องไม่ต้องนะครับ ถ้าไม่ต้องสลับก็ดูตัวต่อไปครับ8กับ4เห็นไหม8กับ4ก็ต้องสลับเป็น4 8 พอสลับกันเสร็จ8มาอยู่นี่แล้วนะครับต่อไปก็8กับ3ก็ต้องสลับเป็น3 8ต่อไปก็8กับ10ไม่ต้องสลับ ต่อไป10กับ6นะก็ต้องสลับกันคือเอา6มาไว้ข้างนี้10มาไว้ข้างนี้ เห็นไหมครับว่าในการทำ1รอบ1รอบก็คือจากซ้ายไปหาขวาเนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้สลับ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 มาจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ยอันนี้เรียกว่า1รอบ เราจะได้ สังเกตไหมว่าตัวขวาสุดนี่จะเป็นตัวที่มีค่ามากที่สุดเสมอ เห็นไหม เมื่อเราทำครบ1รอบ1รอบเนี่ยอาจจะมีการสลับกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับอย่างอันเนี้ยมีการสลับ3ครั้ง4ครั้งนะสลับครั้งที่1สลับครั้งที่2สลับครั้งที่3สลับครั้งที่4นะ1รอบ นะรอบแรกเนี่ยนะครับ มีการสลับ4รอบได้เลขที่มีค่ามากที่สุดอยู่ขวา นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อได้เลขมากที่สุดอยู่ขวาสุดแล้วเนี่ยตัวนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันละนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าต่อไปเนี่ยเลข10มันจะอยู่ตายตัวของมันเลยไม่ต้องไปยุ่งมันละเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะพิจารณาแค่จากตัวแรกมาจนถึงตัวก่อนตัวสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นดูนะตอนนี้2 5 4 3 8 6นะครับเลข10นี่ตายตัวอยู่แล้ว2กับ5ก็จะเห็นว่าไม่สลับนะเพราะว่า2มันมีค่าน้อยกว่าอยู่แล้วต่อไป5กับ4เห็นไหม5กับ4ก็ต้องสลับเป็น4กับ5 5กับ3ก็ต้องสลับเป็น3กับ5เห็นไหม ต่อไป5กับ8ไม่สลับ นะครับ8กับ6ก็สลับเป็น6กับ8เห็นไหมครับพอวิ่งมาจนสุด1รอบเราจะได้เลขที่มีค่ามากที่สุดตอนนั้นมาอยู่ขวาเสมอ เพราะฉะนั้นต่อไปเลข8เนี่ยก็ไม่ต้องยุ่งกับมันละมันก็จะเหลือแค่ส่วนนี้ นะครับ เหลือแค่ส่วน2 4 3 5 6นะครับ รอบต่อไปรอบที่3นะครับอันนี้คือรอบที่2นะ รอบที่2คำว่า1รอบก็คือต้องสลับมาจนกระทั่งถึงสุดทางขวานะครับ อันนี้เป็นรอบที่3ครับรอบที่3ก็2สลับ2กับ4ไม่ต้องสลับ4กับ3เห็นไหมมันต้องสลับเป็น3 4พอสลับเสร็จต่อไป4กับ5ไม่ต้องสลับ5กับ6ก็ไม่ต้องสลับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ พอทำเสร็จเรียบร้อยจะได้เลข6ซึ่งมีค่ามากที่สุดมาอยู่ขวาสุด บอกละ2ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งละพอ2ตัวนี้มันทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วมันอยู่ถูกที่ถูกทางแล้ว นะครับ ทีนี้รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายจะเห็นว่าพอดูเปรียบเทียบ2กับ3 3กับ4 4กับ5 5กับ6 6กับ8 8กับ10ไม่มีการสลับเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการสลับเลยก็ถือว่าหยุดแค่นี้นะครับก็คือข้อมูลมันเรียงเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ถ้ามีการสลับสักหนึ่งที่ก็ต้องทำต่อนะครับ อันนี้เรียกว่าวิธี Bubble sort สรุปวิธี Bubble sort คือการเปรียบเทียบไปทีละคู่จากซ้ายไปขวานะครับ ในแต่ละรอบที่ทำการเปรียบเทียบไปจนจากซ้ายไปจนสุดขวาเนี่ยเราจะได้ค่าสูงสุดถูกขยับมาอยู่ที่ตำแหน่งขวาสุดเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นในการเปรียบเทียบในแต่ละรอบ นะครับเราจะได้ค่าสูงสุดมาอยู่ขวาเราก็สามารถที่จะลดขอบเขตการพิจารณาลงมา1ตัวก็คือไม่ต้องไปสนใจตัวขวาสุดละเพราะมันอยู่ถูกที่แล้วนะครับ นั้นในรอบต่อไปเราก็ทำแบบเดียวกันครับเปรียบเทียบไปทีละคู่จากซ้ายไปหาขวา ก็จะได้ตัวที่มีค่ามากที่สุดมาอยู่ขวาสุดก็ลดการพิจารณาลงมาอีกหนึ่งแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไม่มีการสลับเกิดขึ้นเลยในรอบนั้น ถ้าไม่มีการสลับเกิดขึ้นเลยในรอบนั้นแสดงว่าข้อมูลนั้นเรียงแล้วสามารถหยุดได้นะครับวิธีการนี้เรียกว่า Bubble sort นะครับ เนี่ยวันนี้เราเรียนกัน3วิธีนี้เนี่ย นะ ลองมีใครลองแสดงความคิดเห็นดูซิว่าหนูว่าใน3วิธีนี้3วิธีนี้คือวิธีอะไรบ้างนะครับ วิธีแรกก็คือ insertion sort คือการหยิบมาทีละตัวแล้วเอามาแทรกในตำแหน่งที่ถูกต้อง นะครับหยิบมาทีละตัวเอามาแทรกในตำแหน่งที่ถูกต้อง นะครับ นี้เรียกว่า insertion sort วิธีที่2นะครับ selection sort ก็คือ เลือกทีละตัวโดยเลือกตัวที่มีค่าน้อยที่สุดใส่ลงมาก่อนตามลำดับ เลือกก่อนแล้วค่อยเอามาใส่นะครับอันนี้เรียกว่าเป็น selection sort นะครับ วิธีที่3คือ bubble sort ก็คือวิธีการที่จะ เปรียบเทียบตัวที่อยู่ติดกันไปทีละคู่จากซ้ายไปขวา เมื่อเปรียบเทียบจากซ้ายไปสุดขวาจะได้ตัวที่มีค่ามากที่สุด นะครับอยู่ตำแหน่งขวาสุดเสมอก็ลดการพิจารณาลงหนึ่งแล้วก็เปรียบเทียบในรอบต่อไปก็จะได้ค่ามากที่สุดมาอยู่ตำแหน่งขวาสุดก็ลดการพิจารณาไปเรื่อยๆ จนในรอบนั้นไม่มีการสลับที่กันเลยนะครับก็ถือว่าข้อมูลนั้นเรียงแล้ว อาจารย์ให้ทายหนูว่า3วิธีนี้ วิธีไหนทำงานเร็วที่สุด ให้ทายให้เดา
จริงๆเป็นวิธีที่สองครับที่ทำงานไวที่สุด
มีคนบอกวิธีที่2วิธีที่2ก็คือselection sort ใช่ไหมคือเลื
ขั้นตอน ใช่ครับแต่ว่ามันก็เหมาะ
อกก่อนแล้วค่อยลง
ที่ข้อมูลเยอะๆครับ
ต้องนึกว่าถ้ามีข้อมูลเยอะๆวิธีไหนดีที่สุด
วิธีที่สามครับ
มีคนบอก
Bubble ครับ ที่สาม
เฮ้ยส่วนใหญ่บอกวิธีที่3ถูกต้องครับเฉลย
ขับรถนะเนี่ย
โอ้ขนาดผมขับรถนะเนี่ย <laughs> คุยโม้อีก สรุปวิธีที่3นะลูกเป็นวิธีที่ทำงานเร็วที่สุดถ้ามีข้อมูลเยอะๆ เพราะอะไรนะครับ เพราะมันไม่ต้องพิจารณาทุกตัวลูก นะครับ คือถ้ามันเปรียบเทียบไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่มีการสลับที่กันอีกเนี่ยนะครับหยุดได้ทันทีเลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลเยอะๆวิธีนี้จะเร็วมาก แต่จริงๆเรามีวิธีที่เร็วกว่านี้อีกนะ อันนี้ถ้าดูใน3วิธีนี้นะครับวิธีนี้จะเร็วสุด อาจารย์ไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแต่หมายความว่าเวลาอาจารย์เขียนโปรแกรมแล้วใส่ข้อมูลเข้าไปเยอะๆแล้วจับเวลานะครับข้อมูลเดียวกันเนี่ยแต่ซอสโดย3วิธีเนี้ยวิธี Bubble sort จะใช้เวลาน้อยที่สุด ครับ แต่จริงๆมันมีวิธีที่มันเร็วกว่านี้นะแต่จะอยู่ใน2วิธีหลังที่เราจะเรียนต่อไปนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์อัดเป็นคลิปแล้วให้พวกเราดูตามอัธยาศัยจะดีกว่า นะครับเผื่อว่าใครจะไปทำธุระอะไรก็ทำได้ลูก
ครับ
มีการบ้านให้ทำส่งนะครับ
ซอสพริก
นะ อาจารย์มีข้อมูลให้ <coughs> ตามกำหนดให้อย่างนี้9 5 1 7 6 4 3เนาะ ให้หนูเขียนแสดงวิธี insertion sort selection sort แล้วก็ bubble sort นะหมายความว่าหนูจะต้องมีแบบเนี้ย3หน้าเนาะ สมมุติเวลาแสดงวิธี insertion sort เนี่ย สมมตินะ insertion sort เวลาตอบให้ตอบยังไงนี่หนูต้องตอบเป็นตัวนี้ ถ้าเป็น insertion sort นี่ต้องแสดงออกมาเป็นตัวนี้ เห็นออกไหม เวลาตอบออกมาเป็นตัวนี้ พอเข้าใจไหมครับ ก็คือต้องแสดงให้อาจารย์เห็นว่าถ้าเป็น insertion sort เนี่ย แต่ละ step เนี่ยข้อมูลมัน จะถูก เอามาแทรกแทรกแทรกออกมาเป็นยังไงจนกระทั่งตัวสุดท้ายถึงจะเรียง นะครับ โอเคนะ
ครับ
ถ้าเป็น selection sort ถ้าเป็น selection sort นะก็ต้องตอบออกมาเป็น
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ศิริศักดิ์ตลกเหรอ
Selection sort ก็ต้องตอบมาเป็นแบบหน้านี้ ครับ Selection sort นี่ง่าย นะ เขียนออกมาทีละ step แบบนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็น Bubble sort นะก็เป็นออกมาเป็นหน้านี้ นะโชว์ให้อาจารย์เห็นนะครับว่ามันมีการสลับยังไงทีละคู่ทีละคู่เนี่ยเห็นไหมอาจารย์จะเขียนแยกว่ารอบที่1เนี่ยตรงนี้ก็จะเว้นเยอะหน่อยใช่ไหมอันนี้รอบที่2รอบที่2มีการสลับกัน3ครั้งรอบที่1มีสลับกัน4ครั้ง รอบที่3เนี่ยสลับกันแค่ครั้งเดียว นะครับส่วนรอบที่4ไม่มีการสลับแล้วก็คือเรียงละ นะเพราะฉะนั้นก็คือ นะครับ เอาหน้านี้นะครับข้อมูลที่อาจารย์กำหนดให้คือ9517643นะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนตัวเลขก็ได้นะลูกนะ เอาความเข้าใจเป็นหลัก นะเปลี่ยนตัวเลขก็ได้ นะแล้วแต่ นะเพราะนั้นก็แสดงมา3วิธีนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์สไลด์นี้เข้าไปให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอนี้พอมันอัดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องตัดต่อช่วงรอสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ตัววิดีโอเข้าไปให้ด้วย อ่ะโอเคครับมีใครจะถามอะไรไหมครับวันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละ สบายสบาย โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า
ครับสวัสดีครับอาจารย์
นะบาย
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ